ใครอยู่หน้าบ้าน <laughs> ท่านผู้ชมผู้ใดอยู่หน้าบ้าน
อย่างเนาะ
เอามาเลยมาเลยมาพร้อมฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องทรายมาถึงกี่โมง
มาไฟ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาถึงกี่โมง
บ่ายสอง
นะครับลูกสาวเจลอตเตอรี่
แม่กับลูก
อ่ามาไฟสั่งอ่าสั่งมาไฟน้องทรายน้ำ
อันนี้ฝากออร์แกนิกนะคะ
อุด อันนี้ ออร์แกนิกอ่ามาไฟมาจากเมืองเลยบ่าวเฒ่าสั่งจะไปฝากพ่อเมืองลาวนะพี่น้อง
สดมาก
สดมากพี่น้องลูกลูกใหญ่ๆ
ต้นเดียวนี่บ่าวเฒ่า
อ่า อันนี้เพิ่นเอามาฝากเปิดพัดลมนะเจเด้อ
โอ้
เปิดพัดลมเจ๊ ฝนตกพี่น้องฝนตกเด้ หน้าบ้าน
น้องทราย
งับประตูไหม งับประตูให้แบบน้อง
โอเค
ฝนตกพี่น้องฝนตก
บนลิ้น
อ่า
ปีแล้วที่บ้านเราหน้าเขามาหนีไปแล้วแม่จะยุ่หันก็ได้อัดดอกเข้า นี่จะเสียงคนอยู่แล้ว
เอามานะครับวันนี้สวัสดีครับชมสวัสดี อ่ามาทั้งพีเจมาทั้งพีกับน้องไส้ อ่าสวัสดีน้องทรายกับเจลอตเตอรี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อ่าเจกับลูกสาวน้องทรายมาเพิ่งมาจากเมืองเลยนะครับ
มาพร้อมฝน
กำลังจะครับพี่น้องเย็นวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ มาเบิ่งน้ำกันจังว่าฐานน้องไส้เอาลอตเตอรี่มาเจมาเลยเด้อบอกว่าพี่
จ้า
บอกไฟไอ้น้องไส้บอกไฟไม่ เอฟซี
โอ้สด
บ้างนะ เออ
สดมาก
สดมากจากเมืองเลยพี่น้อง
ต้นเดียวที่เบาเห่า
อยากเอฟ ซี อยู่ไกลๆเด้เนาะอืม
ค่ะเจว่าไปกินฟรีได้มาสั่นไปไกลๆ
ซื้อฝาก กินฟรีเลย
<laughs> นี่ครับน้องทรายพี่น้อง
อันนี้ฝากย่า
มันฝากยาโอเคนะน้องฝาก
ใหม่จากรถสดจากต้น
อ่า เอานะครับ บ่าวเถายังท่านดิฝันพี่น้องแต่ว่า ไอ้ที่สั่งเจไว้ตั้งแต่ตองวดอ่าน้องทรายขยับนี่หน่อยเออโอเค
โอ้ย
นะครับ
ประสั้นกันใช่ไหมเปลี่ยน
อ่าพี่น้องเห็นปะเออคือกันว่าท่านผู้ชมแม่กับลูกอืม
ไข่เป็ดไข่ไก่
เออเหมือนพี่กับน้องเลยนะครับท่านผู้ชม เอา
สภาพ
เจ
สภาพไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่นะตากวนมาก
เดี๋ยวนะครับ
ชีวิตแม่ค่ะเห็นว่าคุณ
อ่าเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยเดี๋ยวรอได้พี่น้องน้องไส้จะอยู่หลายมืออยู่เดี๋ยวจังรอฟังจากน้องไส้
ค่ะ
มีงวดเขางวดหลุดได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับถ้า
เขา
โอ้แพง
ถ้ายังท่านได้มั่นใจครับเบิ้งไว้ก่อนนับแต่ช่วงเขากับเขาดีเด้เขาสองงวดสามงวดติดต่อ เอามาเบิ้งน้ำกันเจจำได้บ่พูดอีว่าบ่เท่าเอ ว่าบ่เท่าสั่งตัวไหนเอายกขึ้นยกขึ้นทั้งสองแผงด้วยน้องไส้ไอ้นี่
เห็นหน้าเนี่ย
ไอ้นะ
มันใหญ่กว่านะ
มันใหญ่กว่าหน้าเอานี่ท่านผู้ชมมาสองแผงเลยงวดนี่นี่ ของเจจะแผงของเจกับ
จะได้ตนเบ้าเรา
แผงของเจกับจะตะมุตะมิพี่น้องเออเออ
ค่ะ
แต่อัด
แผง
เอาแบบจุใจอัดแน่นนะ
แน่นนะ
โอ้
คะวันนี้อัดแน่นนะ
เอามีชุดสามมีชุดห้าใบท่านผู้ชม
สามสิบล้าน
ปาดเห็น
ในนี้ก็มีค่ะเบาเท่า
บ่าวเฒ่าเห็นไหน
แผงเล็ก
แม่หมูแล้วมักแล้วจะจัดบอตรงกับลูกสะใภ้เฮ้ยแม่หมู
อยู่ในใจนี่ละ
แม่หมูคือว่าพี่น้องจะจัดหนักเลยดิ
จัดไปหลายใบแล้ว
ลูก ลูกไผ่เล่าลูกสะใภ้เล่าคนทองธรรมดานี่เขาว่าแม่ม่านแม่ม่านจะมานี่เจ
แมน แมน
ธรรมดาบ่ฝัน
แมนแล้วบ่ค่อยฝันดอก ลูกไผ่แล้วบ่ค่อย
จำใดจำหนึ่งแล้วก็
พี่น้องที่มาเว่าสุฟังนี่บอกเป็นอย่างนี้เพราะว่าทั้งบ้านนี่คือว่าถ้าคนทองแม่ม่านม่านทองแรกเนาะ
มา มานทองค่ะทองแรกความทางทางแห้งๆปัง
เออคนทองถ้าฝันจะฝันแม่น เออก็เลยแม่หมูก็เลยฝากมาเล่าสุฟัง
อ่า
เออหาได้โชคน้ำเพิ่นเออเพิ่นฝันหาหาแม่นเด้ผันมาตรงเลขมักบ่าวเฒ่าพร้อมนี่เลยเจ
ไม่เห็นแล้วชุดหาใบ
แต่เจ๊ก็ยังมา
บ่าวเฒ่ายังท่านได้ฝันเด้อพี่น้องเด้อรอก่อนแต่ว่าบ่าวเฒ่ามีโตที่ที่จะเอาแล้วสั่งเจแล้วไปตองวดแล้ว บ่าวเฒ่าสั่งตัวใดไว้ก็เจ ฮะ
ก็บอกแง่แน่
หืม
อย่าเลย
แม่นบ่ล่ะ จากนครพนมเขาเจ้าสั่งมาตัวใด
ห้าเก้า
อืม
เออก็บอกแง่นะ
ถ้าลักสามเลย
จะไม่ได้ยิน
ลักสามศูนย์สามสั่งเจแล้วไว้พี่น้อง
ศูนย์สามหรือสามศูนย์
ศูนย์สามหรือสามศูนย์นะ
สามศูนย์
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังเอามาเบิ่งด้วยพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าจะเอาตัวที่จากนครพนมเพิ่นเน้น
เดินบ่
เน้นย้ำมากเพราะว่า งวดเก้าศูนย์นะเจเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเน้นศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนี่ยไปบนซื่อๆดิ
ค่ะ
อ่าเฮาเฮาลุ้นรางวัลใหญ่
แม่น
แมน
ไปบนก็ได้เฮาลุ้นรางวัลใหญ่พี่น้อง
แมน
ลุ้นรางวัลใหญ่ป้าดแผงน้องไส้แผงเจนี่ไหม
เอา งวดดี
แผงเจตะมุตะมีแต่ว่าอัดแน่นเด้พี่น้อง
นี่ก็มีนะคะ
ปุ่นน่ะชุดห้าใบ
เลขดัง เลขดัง
อ๋อชุดห้าใบพี่น้องโอ้
งวด
เอางวดนี้จุใจ
งวดนี้บ่เคยเอาสามสิบล้านก็จะสามสิบล้านแล้วงวดนี้เห็นแล้วมากแล้ว
ลูกสาวว่าแม่
เออ
เดี๋ยวจะเอาอันอันชุดหาใบไปฝากก็สัน
เออ มาพร้อมฝน
มาพร้อมฝนค่ะ
เจลอตเตอรี่กับนางสายอ้าวบ่าวเฒ่าจะดึงในบาทเนี่ย
ดึงดึงดึง
สั่งเจไว้สามศูนย์ศูนย์สามแต่ว่า ชุดสามศูนย์เจ้าตัวนี้เห็นแล้วนะครับ
สวยมาก
นี่นะครับผม
เก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ชุด
อู้เจ้าหาไปได้บ่
นี่แหละสามสิบล้านแหละพี่น้อง
เอาใครจะได้เรื่องงวดนี้
สาธุนี่ใส่กำไลเหล็กกำพียิบพร้อม
อันนี้มันมันมันไม่มี
ใส่
เป็นเป็นจังบุญเด้อปูเด้อนะครับ
แปลน ล้นมันล้น
ปูอยู่บ้านเนี่ยครับ องค์พระศรีวลีองค์พระแก้วมรกตองค์พระพุทธชินราชเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาอยู่บ้านนี่สุขใส่อยู่ใส่ให้ลูกให้หลาน
เก้าเก้าห้าไม่มีขายนะ
ให้บ่าวเฒ่าเด้อนี่
หมด
สา
อ่า
ธุสุขไข่แม่หมูคือกันล่ะ
อ่า
ไม่ยังหล่ะซาทูทั้งคุณ
นั่น
ยิบแม่ตัวใดเลยเอายิบแม่แม่หมู
ยิบเอาตัวมันไผมันมันที่แม่หมู
เอายิบเข้ามา
นี่ นี่นี่
อืม
นี่ นี่ เอาอยู่แล้วล่ะ
ดึงปุ๊บพายุมาเลย
เอาตัวใดล่ะ
สาธุปาดมาพอกับเสียงฝนเลย
มาบอก
อ่า
ป้าผู้นั้น
ของแม่หมู
สาธุเด้อปูเด้อ
หนึ่งห้าหกเสียงฝนดังเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ของบ่าวเฒ่า
สามสิบล้านจะอยู่ในมือใคร
นี่ของแม่หมู โอ้แม่หมูเอาชุดหาไป
ใครจะเก่ง
อ่า ฝนตกพี่น้อง
ฝนตกนะ
อ่า
ฝนจะตก
ฝนตกแห้งพี่น้องฝนลงเม็ดแล้วนะเสียงฝน เสียงฝนมาบ่แม่นจะโชคหรอบ่
บ่ไฟกับเจ้าละลุง
อันนี้ สามศูนย์ละศูนย์สามนี่ชุดหาใบบ่
บอค่ะ
สามร้อย สองสามหาไม่ได้เลย
ศูนย์สามอยู่นี่ นี่อ่ะ
สองใบ
เอาชุดสองใบ เอาหมด ก็ได้ห้าใบเหมือนกัน
นี่เด็กคุณสามอีก
นี่ เอา
เดี๋ยวเราเราเนาะ
เอาเอานี่พี่น้อง ชุดศูนย์สามเพราะว่าสังเกตเพิ่นเอ่อ
โอ้หาศูนย์สาม
นี่ครับศูนย์สามกับสามศูนย์ เอานี่ครับชมนี่ นะครับศูนย์สามกับสามศูนย์เอาแผงน้องทรายด้วย นี่เห็นเจ้าตัวนี้
ค่ะห้าศูนย์สาม
อ้าวทำไมมีแค่ใบเดียวของน้องทราย
ใบเดียว
มีเป็นชุดไหม
โอ้ใบชุด
เป็นชุดจะอยู่ในถุงนะคะ
นี่จะเอาชุดเอาชุดนี้นะครับเพราะว่ามันเข้ากับชุดนี้
อ๋อมีอยู่
ชุดกับห้าศูนย์สามอยู่ดอก
อ่าห้าศูนย์สามนะครับ
สามศูนย์สามมีเป็นชุดเป็นสามศูนย์สามสองชุด
ห้าศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สาม แล้วก็ ห้าเก้าเก้าห้า
เราต้องแบ่งกันคนละฝั่ง
นี่บอก
แม่น
เออ
แล้วก็
ต่อเท่านี้ค่ะ
อ่า
ตายมีไหมเก้าห้า
มี แล้วเลือกดู
เดี๋ยว
มีของชาย
ของน้องทราย
มีสอง
อ่า
มีเจ็ดมีสี่
อ่า
แล้วก็มีศูนย์
ของน้องทราย
สองเก้าห้า ศูนย์เก้า
ของน้องทรายมี มีกี่ใบ
ของชายมีเจ็ด
ของของเจ๊
ของชายเจ็ดใบ
ฝนจะตกนะคะผู้ชม
โอ้มาถึงอีกว่ามาถึงเหรอ มาฟ้าผ่าดิน
เดี๋ยว ของของเดี๋ยวเก้าห้าห้าเก้าดูชุดห้าเก้าด้วย
คุณได้อยู่ข้างๆ สี่ห้าเก้า
ของน้องทรายดูชุดห้าเก้าของน้องทราย
มี
ชุด
สองห้าเก้าสี่ห้าเก้าหกห้าเก้า
มีสองชุด ห้าเก้า
สี่ห้าเก้าสองห้าเก้าหกห้าเก้า เอาชุดเก้าห้าก่อน
เอาเฉพาะชุดใช่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวเอาเอาเอาหมดนี่เก้าห้าหมดห้าใบนี่ของเจ๊
ค่ะ
เอา
แปดก็หางามตัวเนาะ
นี่ นี่ ศูนย์เก้าห้าสี่เก้าห้าแปดเก้าห้าอ่า
เนาะ
เอา ห้าเก้า
ต้นกับผู้ชม
ห้าเก้าของน้องทราย ห้าเก้าของเจ๊ตัวไหนห้าเก้าของเจ๊ สี่
แปดห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่ห้าเก้า
แปดห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่ห้าเก้า ห้าเก้าเอานี่อ่ะ
เอาเด้อ
เอาดึง อ่ะ นี่ สลับหารางวัลอยู่แผงของน้องทรายครับผู้ชม
เปลี่ยนกัน
อ่าเผื่อน้องทรายเอาโชคมาให้จากเมืองเลยนะเผื่อน้องทรายเอาโชคมาให้จากเมืองเลย นี่ ห้าเก้าเก้าห้า นะครับ ห้าเก้าเก้าห้าเป็นเลขประจำเบ้าเท่าละแม่หมูเอาเอาแค่ชุดเดียวบ่
เอาชุดเดียวกันแล้วถึงแล้วเนาะ
หนึ่งห้าศูนย์
ไม่กลับไว้เหรอ
จะบ่ได้ จะบ่ได้โชคน้ำเพิ่นบ่
บ่บ่เอาเอานี่ละเพิ่นบอกว่าเอาตรงๆเด้
อืม
เอาตรงๆเลย
เหลืออีกหนึ่งคู่นะคะเหลืออีกหนึ่งชุดเผื่อแม่มารให้โชคนะคะ
นี่หนึ่งห้าศูนย์เนี่ย
หนึ่งห้าศูนย์
เอากันหน้าเลขกับของพี่น้อง
เอาตัว
เอา
ลุง
นี่ชุดห้าใบเอาอีกเนี่ย
บ่
จะได้ถูกด้วยกัน
เอา
ไง
เอาเลขสี่ตัวคือคือกันเนี่ย หกหนึ่งห้าศูนย์ไหม
นี่เนาะ หนึ่งห้าศูนย์เอาที่นี่นี่แมน
อ่าแมนผิดแต่สองตัวนา
ถ้าผู้ใดถือคุณละล้านเด้อลุง
อ่า
ดิวอะ
คนละล้านเด้อ
บ่าวเฒ่าจะเน้นไปทำบุญพี่น้องนะครับถ้า
เอาทำบุญกับสปันเนี้ย
คือถ้าเน้นนะครับพี่น้องนะถ้าได้โชคใหญ่สามสิบล้าน
พูดแบบมีหลักฐาน
ผู้ใดก็
นะครับท่านผู้ชม นี่ เอานะครับ ท่านได้ฝันด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่าเอา เอานี่กะสิบ ไปแล้ว สิบ ยี่สิบ ยี่สิบหกใบ
ยี่สิบหกใบ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเอาชุดของไอ จากนครพนมเพิ่นมาเบิ่งน้ำก่อน อ่า เอาท่านผู้ชมนะครับจากนครพนมนะครับงวดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าของเพิ่นกับแม่นอยู่เด้อนะครับเพิ่นเน้น ศูนย์สามเพิ่นเน้นหลักศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า นะครับหลักห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์ก็ตรงกันครับ
อุ้ยนครพนมเนาะ
อ่า ตรงกัน
อ๋อหลัก
กับลูกสะใภ้แม่หมูฝัน
ตรงกันเลย
อ่า ศูนย์สามสามศูนย์เบาเท่าเก่าแล้วห้าเก้าเก้าห้าก็เอาแล้ว เหลือตา รอฝันก่อน จังเอาเพิ่ม
เด็กกับพวกฟัน
ยังท่านได้ฝันเจลอตเตอรี่ยังท่านได้ฝัน
บ่
รอฝันกันได้พี่น้องเด้อนี่
คิดแต่มือคุณเราจะได้นอกเลย
แต่ว่ากันเน้นนี่แหละสาธุเป็นจังบุญนะครับเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านสุขไซยูไซนี่เก้าสามศูนย์พี่น้อง นะครับเก้าสามศูนย์นะครับศูนย์สามสามศูนย์นี่พี่น้อง สามศูนย์ศูนย์สามห้าเก้าเก้าห้านะครับห้าศูนย์นี่หนึ่งห้าศูนย์ตรงกับลูกสะใภ้แม่หมูเพิ่นฝันแต่ว่าก็อยู่ในชุดตรงกับนครพนมพี่น้องห้ามักตามเพิ่นได้พี่น้องเด้อ นะครับหลักศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เก้า นะครับหลักห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้านะครับหลักศูนย์เพิ่นเน้นศูนย์สามหลักห้าห้าเก้า นะครับเลขเพิ่นก็จะวนเวียนอยู่เนี่ยแหละศูนย์ห้าเจ็ดเก้ามันบ่เจ
ค่ะวนเวียนอยู่นี่ล่ะทั้งปีล่ะ
เลขเพิ่นจะวนเวียนอยู่นี่อ่าทั้งปี เอฟ ซี ก็ว่าอยู่เลขจากนครพนมคือวนเวียนอยู่ศูนย์ ศูนย์ห้าเจ็ดเก้าอ่าเพิ่นจะวนจะเด่นอยู่ประมาณนี้สูตร
แต่ถ้าจับคู่บ่ถูก
สูตรเพิ่นนะพี่น้องนะสูตรสูตรของเพิ่น
ค่ะ
ฝนพุ่นพี่น้อง
ฝนตกเว้ย
คือตกบ่แห้งปานใด
บ่แห้งปานใดค่ะเมื่อคืนคุณฝนตกแห้งบ่น้องไส้ ตกแรง
ทั้งเลยบ่
ค่ะรวมเลย
เออ เอา
แรงกว่านี้
อยู่ใกล้พี่น้องมา มากินหมักไฟสดแซ่บหวานบ่าวเฒ่าซิมแล้ว
สดเนาะ
เอออันนี้บ่าวเฒ่าจะไปฝากพ่อเมืองลาว
ดองนั้นเพิ่นเป็นคนปีนดิ
เออ
เออแม่ดองปีน
แม่ดองเป็นพวกนั้น
อ่าที่เก่งแต่
ไม่เก่งเลยแม่ดอง
ตั้งแต่เกินขึ้น
แห้งแล้วพี่น้อง
อ้าวแห้งแล้ว
ฝนแห้งแล้วเอานะครับ อ่าห้าโชคห้าหมานนะพี่น้องเด้อนี่ละบ่าวเฒ่าหยิบลอตเตอรี่
สาธุบุญยังว่าให้เราเอามันมาเล็ก
นี่ นะครับ มันครบสามสิบไปยังไง
สิบ
สิบ
สิบห้า
ยี่สิบ ยี่สิบหกเอาอีกสี่ใบกันนะ
เอาเอาแม่
เจ๊ ผมก็ เห็นตัวใดว่าเอาหาเก้านี่อีกบ่ เก้าหาเก้าแล้ว เอาเดี๋ยวรอฝัน
รอฝันก่อน
รอฝันก่อนพี่น้องยังท่านได้ฝัน อ่ารอฝันก่อนนี่ทั้งหมดนี่กะ สิบยี่สิบ ยี่สิบหกใบ ไอชุดไหนมีชุดอย่างไรเจนะ
เอาไปชมแคปหน้าจอแล้วค่ะเพื่อได้โชคได้มาน้ำบ่าวเฒ่าแล้วค่ะอันนี้ก็ของแม่หมู
เหลือศูนย์สาม
อืมโอ้
คือเลขสวย
เลขสวยอ่า
ห้าเจ็ดเก้านั่นเนาะ
ศูนย์ห้า อืมเอาเอาของน้องไส้อีกก็ได้เนี่ย
เก้าศูนย์ห้า
เอ๊ะ เก้าศูนย์ห้าพี่น้องเอาเลขกับคว้างไว้กัน
เลขศูนย์ห้ากับงาม
อ่า เลขประจำบ่าวเฒ่าไว้ก่อน
ตรงกับทะเบียนรถเนาะแต่เนาะห้าห้า
นี่ห้าห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าเนี่ย
ตรงกับเลขเออตรงกับเลขทะเบียนรถ
อ่า เอาครับท่านผู้ชมทั้งหมด สิบยี่สิบยี่สิบแปดใบอ่าเลขสวย เอาจำพอกันคลิปหน้าเสียงฝนแห้งท่านผู้ชม
แม่บ่ได้ยิน
นะครับอ่า พอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม ห้าโชคห้าหมานเอาขอบคุณท่านผู้ชมครับ อ่าขอบคุณครับอ่าให้โชคให้หมานพี่น้องพอกันคลิปหน้าฝนตกแห้งสวัสดีครับจังไปพ้อกันที่บ้านเจลอตเตอรี่